สวัสดีครับ เกียรติกร บริษัท เค อาร์ Wealth Technology นะครับ อ่าพัดลมที่อยู่หน้าผมเนี่ยครับเป็นพัดลม อ่าของยี่ห้อ EBM นะครับเป็นใบ สามร้อยห้าสิบ มิลนะครับเป็นพัดลมแบบดูดนะครับ ลักษณะนะครับ ใบเหล็กนะครับ โครงเหล็กอ่า มาดูรายละเอียดของตัวสินค้ากันนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ จะมี nameplate รุ่นนี้นะครับ อ่าติด EBM ที่ตัวสลักที่กล่องไฟฟ้าเลยนะครับ คือกล่องเนี้ยสามารถถอดออกมาแล้วก็ ดูต่อการต่อใช้งานข้างในได้นะครับ อ่านี่ครับพัดลมยี่ห้อ EBM นะครับยี่ห้อ เอส สี่ อี สามห้าศูนย์ สี่ ก็คือรอบเร็วนะครับ E ก็คือไฟ อ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอ่าสามร้อยห้าสิบ ก็คือขนาดใบนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ เป็นรายละเอียดทางไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่ารอบ วัตต์ กระแสพวกนี้นะครับ อ่า มาดูในส่วนของ กรณีเหมือนถ้าเกิด เพื่อนๆใช้งานแล้วก็ nameplate หายไปนะครับ ก็นี่มาวัดขนาดใบตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ ผ่านจุด center นี่ครับตามรูปเลยนะครับเห็นไหมครับจะได้อยู่ประมาณสัก เห็นไหมครับ สามร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ตามนี้เลยลักษณะการวัดนะครับ พัดลมพวกนี้นะครับจะนิยมใช้ในลักษณะเป็นงานคอยล์ร้อนคอยล์เย็นนะครับ ซึ่งของยี่ห้อ EBM นะครับหลักๆก็จะใช้ในส่วนของงานห้องเย็นมากกว่า เพราะว่า ทนอุณหภูมิติดลบค่อนข้างได้สูงนะครับ อาจจะได้ถึงลบสามสิบนะครับ ส่วนด้านบวกก็จะได้อยู่ประมาณสักห้าสิบองศา เวลาการต่อใช้งานนะครับ เมื่อประกอบยึดน็อตอะไรพวกนี้นะครับ เมื่อจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ลมก็จะนี่นะครับ จะหมุนอย่างนี้เลย ซึ่งพัดลมดูดนะครับ สังเกตได้ง่ายครับ จะติดตั้งอยู่หน้าคอยล์ อ่าเวลาการทำงานของพัดลมนะครับ เมื่อพัดลมหมุนลมก็จะผ่านตะแกรงนะครับ ผ่านตะแกรงผ่านอ่ากล่องไฟฟ้า อ่านี่ลักษณะก็คือจะเข้าตัวผมอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าการใช้งานนะครับ ก็คือเหมือนจะดูดความเย็นจากคอยล์เข้ามาในห้องนะครับ อ่าบริษัท เค อาร์ Wealth นะครับ มีจัดจำหน่ายพวกพัดลม Axial Fan ที่หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ จนถึงไซส์ประมาณสัก แปดร้อย หรือ เก้าร้อย มิลเลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ยังไงก็สามารถสอบถามมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นตามหน้าจอหรือว่า ทักในช่องทางต่างๆ ในนามบริษัท เค อาร์ Wealth Technology เข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ผมเกียรติกรรับสายนะครับ ฝากเพื่อนๆ หรือว่าผู้ที่สนใจพัดลมทางด้านนี้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ